สวัสดีครับ วันนี้นะครับ PrePlay จะมารีวิวหลังใช้เจ้าตัวนี้มา 1 เดือนกับเจ้าตัว POCO M6 ที่พีซื้อมาราคา 3,500 ผมตัวนี้ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับ บอกเลยว่าโปรโมชั่นวันนี้พีแนบลิงก์ที่พีซื้อมาคือ 3,500 คือเป็นราคาที่พีซื้อมาเลยครับ บอกเลยว่าตัวนี้กับสเปคคือเกินคุ้มครับ รุ่นนี้คือรุ่นแรม6จิกกับรอม 128สพีรู้สึกว่าเพียงพอในการใช้ตัวนี้กับงบ 3,500 เนาะพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ บางครั้งค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับ แนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนะครับ เป็นเหตุที่พีรู้สึกว่าพีใช้งานมา 1 เดือน อยากจะบอกเลยว่าสเปคกับราคาคือมันเกินคุ้มจริงครับ อีกตัวนึงซึ่งเป็นตัวที่แบบรู้สึกว่าถ้าใครเป็นผมอัปเกรดไปนี่ครับ เป็นตัว M6 Pro ผมตัวนี้ ซึ่งเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่า M6 Pro กับงบ 4,799 บาท18เดี๋ยวพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้แล้วก็นี่ครับ เจ้าตัว POCO C65 กับงบ 2,559 บาทครับผม ส่วนต่างมันจะอยู่ที่แบบราคาหลักพันเนาะ อันนี้คือ C65 นี่จะอยู่ที่มัน 2,500 2,800 นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 3,500 ถึง 3,800 แต่ตัว POCO M6 Pro อยู่ที่ 4,800 ส่วนตัวคิดว่าราคาไม่ได้แตกต่างกันมากมาย เท่าที่พีใช้งานมาบอกเลยว่าคุ้มครับ M6 Pro จะอยู่ที่ซีรีส์ระหว่างตัว C65 กับตัว M6 Pro ซึ่งบอกเลยว่างบ 3,500 สับพีรู้สึกว่าใช้งานมากับสเปคถือว่าคุ้มมากครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือคุ้มจริง หน้าจอให้มาถือว่าใหญ่มากครับ หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอแบบตัวนี่ครับ หน้าจอ Full HD พัทผมตัวนี้ซึ่งพีว้าวมากกับหน้าจอผมตัวนี้ หน้าจอ 6.79 นิ้ว refresh 90 Hz touch กดถือว่าดีมาก เป็น Android ผมตัวนี้เป็นเวอร์ชัน14 เป็น Hyper OS ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่า Android ตัวนี้ใช้งานคือสุดมากครับนี่ครับ Android 14 ครับ CPU ผมตัวนี้ Helio G91 ครับผม Octa Core ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่า G91 Ultimate Octa Core 2.0 GHz เล่นเกมบอกเลยว่าสุดมาก แรม6 GB บวกเพิ่มอีก6 GB คือพีใช้งานมาตัวนี้เล่นเกมผมบอกเลยว่า CPU ตัวนี้ดีมาก ใช้งานมา1เดือน ROV พีปรับเป็น 60 เฟรม คือนิ่งจริงครับ เล่นได้อย่าง work มาก บอกเลยว่า work จริงครับ เป็นมือที่สปีรู้สึกว่าใช้งานมารู้สึกว้าวครับ เล่นเกมอย่างแจ่มครับ เล่นเกมคือดีมากผมตัวนี้ หน้าจอสวยเล่นเกมดีครับผม แล้วกล้องผมให้มาคือจัดเต็มมาก ซึ่งก็มาให้มา 108 ล้าน ซึ่งพีรู้สึกว่าในการให้กล้องขนาดนี้มา ถือว่าเกินกับค่าตัวไปเยอะมากครับ กล้องหลัง 108 ล้านนะผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมารู้สึกว่าเป็นมือที่กล้องถือว่าดีมากครับ กล้องดีจริงครับ 108 ล้านผมตัวนี้นะนี่ครับมาดูว่าดีไซน์ในการออกแบบที่พี่ใช้งานมา1เดือน รู้สึกว่ามันเจ๋งมากครับ ตัวเคสผมที่แถมกับเครื่องให้เราก็คือเป็นเคสใสโชว์ body เครื่องได้อย่างสวยงามผมในการใส่นะครับใส่ให้ดูเลย ซึ่งไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มผมตัวเคสให้เรามาเรียบร้อยผมตัวนี้นะครับเคสแล้วก็ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราแล้ว ซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ถือว่าดีมากครับผมตัวนี้ชื่นชมเลยว่าเคสใส่แล้วสวย และพี่ชอบ body ครับ body ในการออกแบบในการดีไซน์กับมือถืองบ 3,500 ถือว่าดีไซน์อย่างสวยครับ นี่ดีไซน์มีการเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ ด้านข้างมีปุ่มสแกนมือครับผม แล้วก็ปุ่ม power ด้วยตรงนี้ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ตรงโมดูลกล้องจะนูนออกมา แล้วดีไซน์บอกเลยว่าอย่างแจ่ม หน้าจอแบบความบางก็คือดีครับ แล้วก็กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยครับ แอป support แอปธนาคารต่างๆ ก็ผมสามารถ support ได้ ซึ่งบอกเลยว่าเกินคุ้มครับตัวนี้นะครับ ครับมาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องผมที่พีสัมผัสมา ซึ่งพีใช้หัวชาร์จของยี่ห้อนี้อ่ะมัน support ในการ fast charge ครับ ซึ่งพียังไม่ได้ชาร์จหัวชาร์จในกล่องมันซึ่งมันดีอยู่แล้วแหละ ให้มา 33 วัตต์ กับแบตให้มาก็คือเยอะมากผมตัวนี้บอกว่าเป็นมือถือที่สำหรับพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ นี่ครับ พี่ผมจะขอแกะให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างผมนี่ครับ อุปกรณ์ในกล่องผมก็จะมีหัวชาร์จนี่ครับ มีสายชาร์จให้เราครบไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเพราะว่าหัวชาร์จให้มาคือ33 วัตต์เลย ซึ่งพี่แกให้มาคือจัดเต็มมาก สายชาร์จ Type A Type C ครับ ซึ่งหลายคนอยากให้ดูเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สเปคสพีรู้สึกว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ก็คือให้มา fast charge 33 วัตต์สพีนะแบตประมาณนี้ผมสพีใช้งานมาแบตถือว่า 1 วันนะที่พีใช้งานถือว่าเพียงพอครับ แบตถือว่าอึดนะ พี่รู้สึกว่าอึดแล้วก็เล่นเกมสบายหายห่วงของผมตัวนี้นะเป็นมือถือที่ใช้งานมาตัว M6 นะผมตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่คล่องตัวแล้วก็ใช้งานได้ work มาก แล้วก็เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ กับงบ rate ผมว่างบมันดีอะราคา rate นี้นะครับ ต่อไปครับผมพีจะให้ดูว่าลำโพงมันเป็นไงบ้าง ผมพีจะขอเปิดเสียงลำโพงเลยว่าลำโพงตัวนี้มันเป็นไงบ้างเนาะสำหรับเจ้าตัว POCO M6 ครับนี่ครับมาดูว่าลำโพงมันเป็นไงบ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแบตให้มา 5,000 อ่ะสับพีก็ถือว่าเพียงพอครับนี่ครับลำโพง 1ตัวนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
เสียง ถือว่าเสียงดังฟังชัด ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb.
สำหรับพีนะลำโพงถือว่าหายห่วงผมในการ
สำหรับสีสันของหน้าจอผมตัวนี้หน้าจอ Full HD Plus นะครับมาดูว่าในการดู YouTube สามารถรับชมได้มากน้อยเพียงใดผมตัวนี้นะนี่ครับ ก็คือผมพี่จะขอทำการเข้าไปดู YouTube ว่าในการปรับสูงสุดมันจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะนี่ครับ นี่ครับผมสามารถปรับตัว YouTube ได้คือ 4K 60 เฟรมเลย ซึ่งถือว่าสุดยอดมากผมแต่พี่ผมเปิดแค่ 1080p ให้ดูก่อนว่ามันเป็นไงบ้างผมซึ่งหน้าจอ Full HD Plus เปิด 1080p ก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานเนาะครับดูเลยว่าหน้าจอสับพีนะรู้สึกว่าให้มาขนาดนี้ถือว่าเพียงพอมากครับ นี่ครับ อย่างแจ่มหน้าจอสวยจริงครับบอกตรงว่าหน้าจออย่างแจ่มมากเลยครับผมตัวนี้ ยืนยันเลยว่าหน้าจอในการทัชในการกดและสีสันสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ สีสันดีแล้วก็หน้าจอในการใช้งานมีความ smooth มากครับ กับหน้าจอ refresh 90 Hz บอกเลยว่าสุดมาก สีสันดีมากหน้าจอตัวนี้
ในการกดก็ถือว่าเสียงดีแล้วก็สัมผัสของหน้าจอก็ถือว่าดีมากผมใน UI ของการใช้งานกล้องสับพีรู้สึกว่า UI ของกล้องคือดีมากครับ มีวิดีโอ มีรูปถ่าย มีภาพบุคคล มีกลางคืนแล้วก็มีการถ่ายที่ 108 ล้านครับ ตัวนี้ถือว่าหายห่วงกับผมในการใช้งานครับ ถือว่าสุดเจ๋งจริงครับ แล้วก็คลังภาพครับผมตัวนี้มีแกลเลอรี่แยกผมซึ่งพีไปทดสอบในการถ่ายรูปมา รู้สึกว่ากล้องหน้า 13 ล้านให้เรามา ถือว่า skin tone ถือว่าดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมครับ ซึ่งพีใช้งานมาเกือบเดือนจริงๆครับผมตัวนี้นะครับ นี่ หน้าจอสู้แสงดีนะ แต่พีเปิดไฟสตูดิโอผมบางครั้งมันอาจดูผ่านกล้องมันอาจจะไม่สู้แสง แต่พีดูด้วยสายตาของพีณปัจจุบัน บอกเลยว่าหน้าจอสู้แสงดีมากครับ ตัวนี้เกินคุ้มครับ skin tone ต่างๆ แล้วก็สับพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่มันน่าใช้งานคือเจ๋งมากครับ เอาตรงว่าเจ๋ง แบตอึด กล้องดี body สวย แล้วก็ชิปตัวนี้ประมวลผลบอกเลยว่าสุดยอดมากกับ Helio G91 Octa Core ผมตัวนี้เป็นตัวที่เป็น Ultra ด้วย ถือว่าเล่นเกมสบาย ใช้งานพวกทั่วไปถือว่าเพียงพอ เล่น Facebook เล่น IG ต่างๆครับ เล่น TikTok ต่างๆ ก็ถือว่าเพียงพอกับงบ rate เท่านี้ ถือว่าสัพพีรู้สึกว่าคุ้มมาก คือตอนนี้พี่รู้สึกว่าตัวนี้ 3,500 รู้สึกว่าคุ้มครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สัพพีเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ